นะวันนี้ผมก็มากิน มาซื้อกาแฟนะครับกาแฟเป้เป้กาแฟทีพอตนะครับเจ้าเดิมเจ้าเดียว เจ้าเดิมเจ้าเดียวแห่งบางบอน นะนี่นะ เนี่ยเดี๋ยวเห็นหน้าไม่ชัดนะเอาเอาหน้าชัดๆหน่อย <laughs> นี่นะครับ นี่พามากินกาแฟนะครับผม เนี่ยกาแฟเข้มๆเลยนี่กาแฟโบราณสมเมตรนะครับ เอาหน้าตาคน ให้เอาหน้าตาคนขายดีกว่า ใส่หมวกก็เห็นหน้าตานะครับผมนี่นะไม่ได้แกล้งกันนะ
ต้องปิดบัง
แต่ว่าร้านนี้
เดี๋ยวคนจำได้
เดี๋ยวเขาจำได้ <laughs> คุณนะโอ้โหล้นแก้วเลยนะครับผม พี่เขาจะมา อ่าปากทางถนนบางบอนหนึ่งเนี่ยน่าจะประมาณสิบโมงนะ โดยประมาณน่าจะประมาณสิบโมง มาถึงตรงนี้นะครับ แต่จอดอยู่ตรงนี้อยู่ว่า จอดโดนไม่ได้เนี่ย จอดโดนบ่อยอยู่นี่ จอดประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี่นะโอเคครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะเข้มๆเลยนะแบบนี้เลยนะ เนี่ยรถคันนี้ผมก็เป็นคนซ่อมให้นะครับตั้งนานแล้วนะ คันนี้ที่ ซ่อมปั๊มติ๊กนานแล้วนะครับ น่าจะหลายปีแล้วนะครับผม แต่น้อยมีสองปี สองถึงสามปีเนี่ยมั่งนะ ซ่อมปั๊มติ๊กในถังนี้นะเว็บที่เป็นรถกาแฟนะครับ นี่แหละเจ้าของเจ้าของรถเขาล่ะนี่นะครับสุดรอสุดรอ นี่ตอนนี้ผมกำลังจำสูตรอยู่นะจำสูตรอยู่ ไม่รู้จำทันเปล่าไม่รู้นะถ่าย
สูตรไม่มี
ถ่ายไว้ก่อน
สูตรไม่มี
สูตรไม่มี อันนี้พี่เขาชงอร่อยนะพี่เขาชงอร่อยมากนะครับ อ่านี่นะ
โอเคฮะ
นี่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  ควรนะ เต็มแก้วเรียบร้อย โอเคนะครับผมผมถ่ายให้ดูเท่านี้แล้วกันนะครับ เผอิญว่าวันนี้ว่างนะครับก็เลยมาถ่าย อ่าคนขายกาแฟว่างั้น นะ